วันนี้นะครับมีคอนเทนต์ทดลองอะไรแปลกๆมาอีกแล้วนะครับผมเป็นคอนเทนต์ที่ เหมาะกับเศรษฐกิจในช่วงนี้นะครับเศรษฐกิจยุคโควิดเนี่ยยุควิกฤตของเราเนี่ยฮะเราต้องมองหาความคุ้มค่าใช่ไหมครับอยากจะซื้ออะไรจะใช้อะไรมันก็ต้องคุ้มค่าใช่ไหมน้องแอม เพราะเงินทองมันหายากช่วงนี้ครับ ผมก็เลยมีคอนเทนต์อะไรคอนเทนต์หนึ่งนะฮะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยสงสัยเหมือนกันก็เลยเข้าเซเว่นนะฮะไปได้พวกนี้มานะครับปลากระป๋อง ปลากระป๋องทั้ง8เจ้าหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8ปลากระป๋องแต่ละยี่ห้อเนี่ย มันจะคุ้มค่าขนาดไหนกับราคาผมจะไม่บอกว่าอันไหนคุ้มที่สุดนะครับแต่ผมจะให้ทุกคนตัดสินกันเอาเองว่าปลากระป๋องแต่ละยี่ห้อเนี่ย ราคาเท่านี้คุ้มไหมกับการที่คุณจะเลือกซื้อบางคนเหตุผลมันต่างกันบางคนอาจจะเลือกกินเพราะอันนี้อร่อยกว่านี้ อันนี้จะอร่อยกว่านั้นอันนั้นได้เยอะกว่านี้อันนี้ได้น้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยคือเราไม่ ตัดตรงนั้นออกไปเลยนะครับผมไม่ดราม่ากันนะครับคลิปนี้ ยังไงก็
กด subscribe ให้ลุงหนวดด้วยนะคะ
ตรงไหนดีตรงไหน หน้าได้เลยอ่ะตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรง
ข้างบนนะคะ
นี้นี่นี่นี่ ข้างบนมันไม่พอว่ะพี่พอตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวลุงเอาถ้วยไหม
ครับผมก่อนจะทำนะครับ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันว่า ใน8กระปุกเนี่ยมันมีซ้ำกัน1ยี่ห้อนะครับก็คือปุ้มปุ้ยนะฮะ ปุ้มปุ้ยสีชมพูกับปุ้มปุ้ย สีแดงนะครับยี่ห้อเดียวกันที่เหลือต่างยี่ห้อหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอันไหนเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูที่มันมีขายในเซเว่น ที่หาได้ง่ายนะครับในเซเว่นเดี๋ยวเรามา แกะให้ดูอันนี้เรียงตามราคาเลยนะครับอันนี้มาถึงกระปุกแรกเลยนะครับผมตา มงกุฎทะเลนี่ครับ จะให้ดูว่า มันมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยครับ ไม่เคยกินเหมือนกันนะฮะยี่ห้อนี้ หอมครับหอม4 ชิ้นครับมงกุฎทะเล มีทั้งหมด4ชิ้นนะฮะนี่ครับ ต่อไปครับ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับปุ้มปุ้ยอันนี้ราคา17 บาทครับปุ้มปุ้ย17 บาทนะครับ3 ชิ้นปุ้มปุ้ย17 บาทรู้สึกว่าชิ้นจะใหญ่กว่านะครับปุ้มปุ้ยนะ ต่อไปนะครับปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะครับยี่ห้อซีเล็คครับ นี่เซเว่นขายอยู่กระป๋องละ18 บาทนะครับตัวนี้3ชิ้นนะฮะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่ต่อไปนะครับซูเปอร์ซีเชฟซูเปอร์ซีเชฟนี้ขายอยู่กระป๋องละ18 บาทเหมือนกันครับซูเปอร์ซีเชฟ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนะครับ โอ้ฝาแกะง่ายมากซูเปอร์ซีเชฟ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปครับยี่ห้อยอดฮิตเลยนะครับ อยู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานนะครับปลากระป๋องตาสามแม่ครัวครับผม สามแม่ครัวตอนนี้เซเว่นขายอยู่กระป๋องละ18 บาทเหมือนกันนะ สามแม่ครัว3ชิ้น ต่อไปนะครับอีกยี่ห้อฮิตเลยฮะอีกยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ปลากระป๋องโลซ่าครับผม3ชิ้นเหมือนกัน3ชิ้นเหมือนกันโลซ่า ต่อไปครับปุ้มปุ้ย สีชมพูนะครับเป็นปุ้มปุ้ยคัดพิเศษสีชมพูนี่ฮะกระป๋องละ20 บาทนะครับ โอ้ กล่องนี้20 บาท หมดแล้วครับแบบนี้3สุดท้ายอันนี้ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ มากๆเลยนะครับกระป๋องนี้ไม่คิดว่ามันจะมีราคาขนาดนี้ ไอกระป๋องเนี้ยไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่รู้ว่า มันเป็นยี่ห้อที่เขาฮิตกันหรือว่ายังไงนะตัวนี้มีเพื่อนๆคนไหนเคยกินไหม ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ครับกระป๋องนี้ครับยี่ห้ออายัมครับ ให้ทายกระป๋องเท่าไหร่ อายัม ผมยังไม่เฉลยนะว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาให้ดูภายในก่อน ทำไมมันถึงราคาขนาดนี้นะไอกระป๋องเนี้ย 2 ชิ้น เดี๋ยวเรามา เรียงดูวัดกันเรียกว่าตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไป อันนี้นะครับยี่ห้อแรกนะฮะ ซีเล็กครับซีเล็ก
นี่ฮะดูหน้าตาน่าทานไหมครับซีเล็ก นี่ครับซีเล็ก
ปุ้มปุ้ยครับอันนี้ปุ้มปุ้ยนะฮะปุ้มปุ้ยต่อไปนะครับ เป็นมงกุฎทะเลครับนี่ฮะมงกุฎทะเลครับต่อไปนะครับอันนี้ซูเปอร์ซีเชฟนะครับนี่ซูเปอร์ซีเชฟต่อไปครับแบรนด์ยอดฮิตของเราฮะ ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวอันนี้ตีคู่มาเลยนะฮะเหมือนคู่แข่งคู่รักคู่แค้นตลอดกาลเลยนะฮะอันนี้ตาโลซ่าครับ อันนี้เรามาดูปุ้มปุ้ย อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวคัดพิเศษนะครับ อันนี้มันผมเอาช้อนแงะมันเลยหลุดมาหน่อยแต่จริงๆมันเป็นชิ้นเดียวกันนะอันนี้ฮะปุ้มปุ้ย สุดท้ายครับอันนี้ตาอายำนะครับตะกี้ที่ผมติดไว้ ก่อนหน้านี้ที่ ผมไม่บอกราคาใช่ไหมว่ามันเท่าไหร่ฮะ นี่ผมจะมาเฉลยให้นะครับราคามัน36 บาท อายำนะฮะกระป๋องนี้นะครับ36 บาทนะฮะ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการดูปริมาณของปลากระป๋องแต่ละยี่ห้อนะครับทั้ง8กระป๋องนี้มีทั้งหมด7ยี่ห้อนะครับความคุ้มค่าปริมาณมากน้อย ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับแต่ว่าจากที่ดูคร่าวๆเนี่ย มันแทบไม่ต่างกันนะปลากระป๋องเนี่ย หมายถึงปริมาณนะครับแต่รสชาติผมว่าต่างแน่นอนยังไงวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอามาให้ดูเพื่อเป็นความรู้แค่ว่า ในแต่ละกระป๋องมันมีปริมาณเท่าไหร่นะฮะผมว่าต้องมีคนอยากรู้อะขี้สงสัยไงผมอะนะน้องแอมอยากรู้ไหม
อยากรู้ว่าทำไมนี่ก็ปุ้งปุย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 อีกอ่ะอยากรู้
โอเควันนี้ยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง JokeJed Channel นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา ลุงหลานด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
อยากเลย
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งแอมมีอะไรจะบอกนะ
ครับผม
น้ำแข็งละลายด้วยความร้อน
หัวใจอ่อนๆละลายด้วยความรัก
น้ำมันคิดที่แล้ว
เชิญ